ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Genshin Impact ในรหัสเพื่อน ซึ่งที่ผมมาเล่นเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ารหัสตัวเองมีสมุดอัพเวลไม่พอ แล้วพรุ่งนี้มันสอบมันเลยจะให้ผมมาปั้น ID มันให้ แล้วมันบอกว่าอยากจะอัพตัวละคร Kaeya ให้ถึงเวล 80 ผมก็เลยรับปากกับมัน เราก็เลยมีคอนเทนต์นี้ขึ้น คอนเทนต์นี้ก็ชื่อว่าปั้น Kaeya ให้ถึงเวล 80 จะทำได้หรือเปล่า ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากดูแล้วว่า Kaeya ที่ผมจะปั้นนั้นมันยากแสนเข็ญแค่ไหนก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดประเดิมด้วยที่ดูของเกม Genshin Impact พอเราเข้ามาแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าในตัวของของมีอะไรบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นขอไปดูระดับโลกก่อน ระดับโลก 5 แรงผจญภัย 42 ถือว่าได้อยู่ ส่วนอาวุธก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยสำหรับ ID แบบเนี้ย อาวุธกลางๆไม่มีของทอง สมุดอาเวล 44 ทำไมน้อยจัง เลเวล 70 ตัวละคร โห ตัวละครแต่ละตัวละครทำไมมันเวลเยอะจัง เพราะอย่างนี้นี่เองถึงไม่ค่อยมีสมุดอัพเวลใช้ อูเต่า เวล 60 แล้วพี่ติ๊กก็ยังเวล 60 Kaeya ทำไมถึงปั้น Kaeya Kaeya ใช้ดอกไม้40 เอ้ย 45 อัน แล้วก็ใช้เข็มขัดอีก 12 งั้นก็เริ่มจากการหาดอกไม้ก่อนแล้วกัน เก็บ แล้วก็ตีมอน แล้วก็คุย เสร็จ quest แล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บอีก แล้วก็เก็บอีก แล้วก็ตีมอน แล้วก็เก็บของ เปิดกล่อง เก็บของที่ drop ตีมอน ตีมอน เก็บของ craft ของ แล้วก็ craft ของอีก แล้วก็ดูว่าขาดอะไร โอเค แล้วก็ดูซิว่ายังขาดอันนี้อยู่ รออีก1ชั่วโมง งั้น ระหว่างรอก็ขอดู artifact ก่อนแล้วกัน artifact ก็ทำไมใส่ไอ้ Kaeya แบบนี้เนี่ย แต่ก็ตอนนี้ผมก็คิดแล้วว่าน่าจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อน งั้นก็ต้องเคลียร์ quest ประจำวันก่อน เริ่มจากตีมอน เสร็จ quest quest ต่อไปเดินไปเจอ puzzle เปลี่ยนตัวละคร แล้วก็ตี ตี แล้วก็ตี เปิดกล่อง คุยกับคุณลุงที่อยู่ข้างล่าง เดินตามเขาไป แล้วก็คุย ให้ไปเก็บดอกไม้ข้างบน ปีนเขา เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ แล้วก็เก็บ แล้วก็กลับไปคุย เสร็จภารกิจ ต่อไปปกป้องยาน เสร็จภารกิจ เจอ puzzle แก้ เปิดกล่อง เก็บของ เสร็จภารกิจ แล้วก็ไปจัดการเสาทำลายหอคอย2อัน เสร็จภารกิจ แล้วก็เคลียร์มอน แล้วก็เก็บของ แล้วก็ดูว่าเกิดยัง โอเค เกิดแล้วนำทาง ตีมอน แล้วก็เก็บของ จากนั้นก็ตีมอน เสร็จแล้วก็เก็บของ ไหนดูซิ โอ้ยไม่ใช่ อันนี้มีอยู่16อัน มีอยู่6อัน ครบแล้ว ไปครับ โอเค 2ชิ้นพอดี ไป อัพ เล่นขั้น Kaeya สู่เวล 80 โอเค สมุดอัพเวล ไม่พอเลย แล้วมันก็ดูไม่คุ้มด้วย งั้น ไปหาไอ้นี่ก่อนดีกว่า ต้นไม้ รับอันนี้ โอเค ไปหาต้นไม้เลย แต่ก่อนไปขออัพ Kaeya ให้มันถึงเวลพอได้ก่อน เพราะว่าจะใช้สมุด 4ดาวทั้งหมด เพิ่มมา6เวล โอเค ไม่เป็นไร ไป เปิด ตีหุ่นยนต์ เสร็จแล้วก็เก็บของ แล้วก็เปิดกล่องใช้เรซิน แล้วก็ไปเปิด แล้วก็ตีมอน แล้วก็เก็บของ แล้วก็เปิดกล่อง โอเค ได้มา13ใส่เข้าไป เวล77แล้ว ต่อไปก็ เคลียร์มอน เปิดกล่อง แล้วก็อัพเวล ถึงเวล78แล้ว แล้วก็เคลียร์มอน แล้วก็เปิดใช้เรซินก็เลยละกัน ได้มา7อัน เฮ้ย จะใกล้เวลแล้ว งั้นก็ใช้สมุดอันนี้เลยละกัน อันนี้1เล่ม โอเค เวล80แล้ว โอเค ไหนก็ไหนละ อาวุธ dungeon ยังไม่เปิด งั้นไปหาสมุดอันนี้ก่อนแล้วกัน แต่ก่อนไป อยากเล่นตัวนี้มานานแล้ว เพราะว่าไอดีตัวเองยังไม่เคยเล่น มี จีนต้องใช้อะไร ใช้เลือดเป็นหลักหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ยืมหน่อยละ โอเค หวังว่าถ้ามันผ่านมาเจอคลิปนี้มันจะไม่โกรธ แล้วมันอาจจะไม่สงสัยว่าทำไมอยู่ดีจีนเลือดถึงเพิ่มขึ้น ก็ มาดูคลิปนี้เอาเองนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ โอเค เลือดมีอยู่10,000มีวิธีเคลียร์คลิปแบบ เอ้ย เคลียร์มันแบบง่ายๆแล้ว ด้วยการกด E แล้วก็ผลักตกเขา ปัง damage แรงกว่าฟันอีก แล้วก็ลง เก็บของ แล้วก็มาตีอีก แล้วก็ ผลักขึ้นฟ้า แล้วก็ตกลงมา โอเค แล้วก็เก็บ ต่อไปก็ อันนี้ผลักลงน้ำจะดีที่สุด โอเค แล้วก็เก็บของ ต่อไปก็อัพ มันจะขาดอีก มันจะขาดตาของไอ้นี่ พวกโจร เอ้ย พวกของอะไรนะลืมละ ช่างมันเถอะ ก็มาคราฟก่อน อันนี้ ไม่ใช่คนละอัน อันนี้ แล้วก็ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะ ที่เป็นของแม่หมอ นี่ไง นี่ไง คาบไปก่อน3อัน แล้วก็ อันนี้คาบไปเลยสัก7โอเค ไหนดูซิดาบ โอ้ ใช้นี้อีก3อัน โอเค อันไหนวะ อันนี้ เอ้ย อ้าว ผิดอันเหรอ อันนี้ โอเค เอามา4อันเลย มา อาวุธ แล้วก็อัพเลย เวล60แล้ว ของใช้เยอะเกิน มา ใช้ไปเลยอันนี้ โอเค โอเค เวล10แล้ว เอ้ย ไม่ใช่เวล10เวล70แล้ว ต้องพูดอย่างนี้ นี่ พลังโจมตีพื้นฐาน พลังโจมตีอยู่ที่ 968 artifact ก็ ควรเปลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยช่วยมันเปลี่ยน โอเค ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับ ก็เราได้คราฟอาวุธถึงเวล70 อัพตัวละครถึงเวล80เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไร นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย